เรามาทำราดหน้าเลยครับเนาะอันดับแรกเราลวกเส้นมาม่าก่อนครับเนาะ วันนี้ราดหน้ามาม่าครับ ต้มน้ำก่อนครับ น้ำเดือดแล้วครับ ใส่มาม่าลงไปแล้วครับ บ่ต้องเอา เหมือนลำนะครับ มันจะเละครับ มันจะบ่อร่อย เอาหมอกคือมันเหิมๆนะครับ เกิมๆ โอเคครับหมออี้กับปอครับเนาะ ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลยครับ ต่อไปก็ ต่อไปเราก็จะผัดนะครับเนาะ ใส่มันไปเล็กน้อย ใส่ไปเล็กน้อยนะครับเนาะ ตามด้วยกระเทียมครับ สโลแกนครับ เพาะ เพาะดังเป็นกินครับ ใส่หมูกับไข่ที่เราเตรียมหมักไว้กี้นะครับเนาะ คนนะครับ คนเลย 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 คนเลยนะครับ คนเลย สูตรไข่สูตรมันครับ คน คนเลย หมูนี่เขาบ่ต้องเอาสุกลำนะครับ อันมันจะเหนียวครับ เอาเหมาะนะครับ เอ แล้วได้ตีละ หมูยอลงไปแล้วครับ หมูยอลงไปเลย ผัดให้หอมก่อนครับ เราก็เติมน้ำครับ จะเป็นน้ำซุปก็ได้ หรือว่าจะเป็นน้ำ น้ำธรรมดาก็ได้ครับ <coughs> ผัดกับนอ โอเคครับ ต่อไปเติมน้ำลงไปเลยครับ เติมน้ำไปเลย ต่อไปเอาเห็ดใส่ครับ เห็ดออรินจิ ที่เขาเห็ดใส่ก่อนนี่เพราะเขามีกวางตุ้งครับ เพราะกวางตุ้งมันจะสุก สุกเร็วกว่าเห็ดนะครับเนาะ เข้าไป เติมน้ำหน่อย โอเค ปรุงรสตามชอบ คน ใส่ผักครับ กวางตุ้ง คะน้าเขาหมดครับ รอกวางตุ้งหยอบครับครับนี่ เอาดัง ดังไฟเนี่ยกับหลัวกับทานนี่มันจะหอมครับ หอมเดี๋ยวแก๊สก่อน แก๊สมันคิว พักเปยละตรงนี้ พักเปยแป๊บนึงครับเร่งไฟมันสักหน่อย ต่อไปก็ ใส่แป้งมันลงไปครับไม่ต้องใส่หนักเลยครับ ค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆใส่ครับ แล้วแต่คนชอบครับมักข้นมัก บ่ข้น แล้วแต่ความมักของคนครับ ผมได้มักข้นๆอ่ะ โอเค นี่ก็ได้แล้วเนี่ย นี่โอ้โห มักข้นๆครับผม ถ้ามีเส้นใหญ่นี่เหมาะเลยครับนี่ เอาบ่เน้นผักครับเน้นจีน โอเคครับ สุกแล้ว สุกแล้วครับนี่ครับโอ้โหน่ากินครับน่ากิน เดี๋ยวไปจัดใส่จานครับ ไปครับนี่ครับเหมาะๆครับนี่นะเดี๋ยวใส่เจ้าพริกไทยใส่เล็กน้อย ตามชอบครับ เนื้อหอมครับ พร้อมครับไปรับประทานกันครับ สวัสดีครับพบกับบทต๊องลั่น ชาแนลครับวันนี้เรามากินราดหน้าครับ ราดหน้ามาเส้นมาม่าครับนี่นะเออ มา กำแรกเลยครับเนาะคนก่อน คนก่อนครับเนาะ กำแรกขอเป็น เห็ดก่อนเลยครับ อืมมากครับ หอมมาก อืมเนาะ นี่ไม่ได้ปรุงเลยนะครับ แต่ผมชอบปรุงครับ พอดีพริกหมด พริกแห้งหมด พริกผงนี่นะ อืม ฮ่า อืม ตื่นมาก็อัดคลิปแล้วครับ ไอ้ชุดนอนอยู่ ใส่น้ำเล็กหน่อย หมูนี่จะมีความนุ่มครับ เพราะว่าเขาบ่ต้องเอาซุกหรอก สังเกตว่าผักจะบ่ค่อยมีครับ ผมเน้นจีนครับ <laughs> ผักเบา ต้องมันตึงลั่นครับแจ้งบ่แจ้งมามันตึงลั่นขนาดนั้นโอดโอดโอดแล้ว อืม หมูยอนี่จะเป็นปูครับหมูยอปูอัด นี่ครับมับ เส้นเขาไม่ได้เตรียมไว้ครับ อืม เหมาะขนาดครับ ล้ำขนาด ล้ำขนาด อืม อืม ภาษาบ้านผมเขาจะฮ้องว่า ขออนุญาตลั่นครับ เฉพาะแก๊งผมอนุญาตลั่นครับ นำเขาจะที่ครับนำเขาจะที่ครับต้องมันลั่นครับต้องมันลั่น ถ้าไปกินเหล้าก้ากินอย่างก้านี่นะอยู่ได้อะกับแกมบอดครับต้องมันลั่นต้องมันลั่น ขอบคุณครับ มากโอ้สมัยแล้ว ว้า มาครับอิ่ม คลิปนี้กับบ่มีอย่างนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับถ้าบ่อยากพลาดคลิปหน้าให้กดกระดิ่งครับบ๊ายบาย ต้องลั่นขนาด อีก